สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ว่าสิพามากินตำซั่วข้าวปุ้นใส่ปูนานึ่งดองค่ะพี่น้องค่ะ ปูนาดองแล้วก็เอามานึ่งเนาะค่ะเนาะ มาแซ่บๆนำกันได้ กินง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตำซั่วแขนๆเลยค่ะ แล้วก็มีกินกับแคบหมูนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ผักเฮาก็มีผักกันจองงามๆค่ะ ไปเห็นแม่ค้าเพิ่นกำลังเอาลงก็เลยจัดมาเลยค่ะ แล้วก็ผักกาดหินนะคะ ผักขา แครอท แล้วก็มะระ มีสะตอพร้อมด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เม็ดอวบๆเลยค่ะ มาๆพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ ตำใส่หน่อไม้พร้อมค่ะ ตำเผ็ดๆพี่น้องสิได้ส่วง มื้อนี้เส้นข้าวปุ้นก็สิบ่นั่นปานใดเด้อค่ะ บ่ได้ร้านประจำแล้วก็บ่ได้ลวกมื้อนี้ ฟ้าว เอาร้านหน้าปากซอยนี่ล่ะค่ะ มาค่ะ แต่ก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สะตอเม็ดอวบๆ หยุดบ่ได้ค่ะ ปูดอง บ่เค็มพี่น้อง กำลังกิน มื้อนี้กินตำซั่วคักตำซั่วแน่เลยพี่น้อง เบิ่งค่ะ ตำซั่วกับแคบหมูเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อันนี้มันเหนียวแท้บัดนี้ อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ ซั่วถาดเหลืออะหยะอยู่บัดนี้ ใส่เครื่องหลายค่ะ มีทั้งผักกันจอง มีทั้งหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ พี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ กำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ